สวัสดีครับ มาพบกับเราในช่องน้องมากมี Elephant Thailand นะครับผม วันนี้วันเกิดนะครับ เค้กวันเกิดได้นมนะครับ จากแม่ๆ นะครับผม แม่การนะครับ พี่หลีนะครับผม แล้วก็แม่แก้วนะครับ แม่พิกุลนะครับผม แม่แอนนะครับผมเนาะ แม่ๆ น้องมันนี่ น้องมากมีนะครับ ให้ของขวัญวันเกิดวันนี้นะครับผม ดูคุณตาคุณยายแต่งตัวให้หลานนะครับ อย่างสวยเลยนะครับผม วันนี้นะครับ <laughs> ต้องขอบคุณนะครับแม่ๆ นะ ผู้สนับสนุนนมเด็กน้อยนะครับ <laughs> ดูคุณยาย ดูนะ โอ้ กินเก่งมากเลย พอแม่ยาย นี่นะครับ ให้ยายตุ๊ดแบมือกันเลย เออ นี่นะครับ นี่คุณตา คุณตาป้อนเลย คุณตาป้อนนะครับ
ถอยไปทำไม
เฮ้ย ถอย ถอย หนูจะกินเองป่ะ ยายป้อน เออ อยู่ข้างนอก เออ นี่ หนูอยากกินกับยาย นี่นะครับ นะครับ ตรง อันนี้ใส่ชุดสวยนะครับ วันนี้ใส่ชุดของแม่ทองสุกก่อนนะครับ มีชุดแม่มด มีชุดของคุณแม่มดด้วยนะครับ อร่อยไหม นะครับ
นี่ เธอวันนั้นน่ะยังไม่หายเลย
เนี่ย
เดี๋ยว ไม่พอป่ะยาย ไม่พอเอาให้อีก นะครับ ดูนะครับผม อู้ น่ารักมากเลยนะครับ แม่ๆ ใส่ชุดนี้ โอ้ Happy Birthday นะครับ เออ อุ้ย เออ เดี๋ยวยายเอาให้ใหม่ลูก เดี๋ยว หัดใส่ชุดเลยครับผม อู้ มันตก สาวกระโปรงเหียนหิวนมนะครับแม่ คุณยายทำนม ยายเร็วๆ หน่อย หนูหิว คุณยายเร็วๆ หน่อย หนูหิว มื้อนี้บ่ทันได้กินเนาะแต่เช้า โอ้ แต่เช้ายังไม่ได้กินนะครับ ได้กินวันนี้นะครับผม
น้องวันนี้นะวันนี้แต่งตัวชุดสวยอ่ะชุดสวย ตอน
นี่
ตอนผลไม้
เอา ยายเอาให้เต็มกล่องเลยอ้าว
เลยทีนี้ ยับมานี่ยับมา
เอาติโจติชวดนะทายทำไม เอออ่อนตาอ่อนยายใหญ่เลยนะครับ คุณยายไม่ได้ป้อนนมนาน เออ
ได้นมแล้วได้นมทาน
อิ่มแล้วบ่
สองกล่อง
อิ่มยังลูกเอ้ย เอ็นดูนะโอ้อยู่แล้ว
อยู่บ่ อิ่มเลย
เอ้ย
สองขวดใหญ่อิ่มเลย พอแล้วบ่
อิ่มก็เป็นเนาะ โอ้ เดี๋ยวเลย
โอ้ เนี่ยยังเหลืออยู่เลย
ดิ
แกคอเนาะ
โอ้อิ่ม <laughs> อิ่มก็เป็นเนาะ เดี๋ยวยายเอาไปให้แม่เขา เปิดฝาแล้วก็ให้แม่เขากินเออบำรุงแม่หน่อย อุ้ยยาย วิ่งตามห่วง
ให้แม่เนาะ
หาโบไป เดี๋ยวยายจะ ดูดูห่วงหนูยังไม่อิ่มยายอู้ ให้แม่โบกินหน่อยนึงก็ไม่ได้โอ้ห่วงด้วย ห่วงก็เป็นนะครับ โอ้อิ่มแล้วยายอิ่มแล้วไม่ไหว โอ้ไม่ไหวให้แม่กินไปลูกไป เออ อิ่มแล้วก็นอนเด้อ ใส่ชุดสวยนอนได้เด้อลูก โอ้
ไม่สวยแท้เนาะ
โบหนูน่ารักมากเลยลูก <laughs> เดี๋ยว คุณตาคุณยายมาเยี่ยมหลานนะครับวันเกิด นะครับผม
แม่เขาก็ไม่กิน
อ๋อ ได้กินก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวค่อยล้างขวดนม ไหนเออ เจ๊ <laughs> อิ่มแล้วนะครับผม
โอ้โห
เป็นไงลูกฮะ อุ้ยโบหนูสวยมาก
อิ่มยังอยู่
<laughs> เออ เรียกกับซีนอน อุ้ย อุ้ยกระโปรงเหียนกระโปรงเขิน อุ้ย ชุดนี้ สวยนะครับสวยมาก ดู เอ๊ะ
นมเก่งนะกินนมเก่งมากเลยสองขวดเลยวันนี้
สองขวดใหญ่เนาะ
สองขวดใหญ่เลยอยู่ไหมเนาะยังไม่อิ่มหรือเปล่า
เออแล้ว
ปีนคออีก
โอ้ยขอกวัฒนสม
ตะวันน่ะเทินอยู่น่ะ
สมเบิดมือเนาะ
สมเบิดมือตะวันขับเทินอยู่นะ
ไปนอนไกลๆลี
บ่อยู่กับแม่ก็บ่เห็นคนบ่เป็นหยัง
บ่เป็นหยังนะถ้าทันอยู่ก็ถ้าทันอยู่มาแล้วสิมาแสดง
หิวนม เอออิ่มหมูชุดสวย ไหน ได้ชุดสวยเนาะ นี่
อิ่มแล้ว
ครับ
นอนได้แล้วแต่เนี่ย
โอ้เรียบร้อยมากนะครับเห็นคุณตาคุณยายมานะครับ หิว โอ้แกะชุดแล้ว
เออ
แกะชุดแล้วบ่ลูก เฮ้นี่ เดี๋ยวจะขาดใส่ให้สวยๆให้แม่ๆดูก่อน
เดี๋ยวหนาวนะลูกเดี๋ยวหนูหนาว
เดี๋ยวหนาว อุ้ยชุดนี้
เฮ้ยต่อไปเนาะ
เนี่ยระบบ ชุดนี้สวยมากนะครับผม
หน่อยใส่ชุดสวยนะ
ไปแล้วเจอมือแล้วนาน
เฮ้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอา โอ้ยพอแล้วพอแล้วพ่อเดี๋ยวพ่อแกะให้ลูกพ่อ มันสิขาด นี่ เบิ่ง
คุณเธอคุณกระตกมัน
เดี๋ยวมานี่
กระกองกอง
ห่วย
เห็นนะเทินบ้างล่ะ
เอาใส่โบไว้แค่นั้นพอตา ให้ใส่โบงั้นแหละ อุ้ยชุดสวย นี่ได้โบสวย เดี๋ยว เฮ้ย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  หยุดนี่นะ อู้คนงามนี่ พอแล้วหมดนมแล้ว ต้องล่อเหมือนเด็กนะครับแม่ ครับ
มานี่
ไป ไหนคุณตาคุณยายจะกลับแล้วบ่ นะครับขอบคุณแม่ๆทุกท่านนะครับผม เนาะที่ร่วม นะครับ ผูกแขนวันเกิดน้องมันนี่นะครับผม ขอบคุณพี่น้องควานช้างนะครับที่นำช้างมาร่วมงานวันเกิดนะครับผม ขอบคุณแม่ๆ FC ทุกท่านนะครับที่ร่วมอวยพรวันเกิดนะครับที่เข้ามารับชมเข้ามาให้กำลังใจกันนะครับผม แม่ได้ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราในช่องน้องมากมีด้วยนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ